ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้วันที่แปดวันอาทิตย์หกหกครับวันนี้ผมกะจิมาสำรวจน้ำอีกรอบหนึ่งเด้อครับเมื่อคืนหลังเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกหนักครับ พี่ครับผมจะเริ่มสำรวจจากบ้านบุ้งค้าพี่ละไปครับ นี่นะครับฟังขวามือก็ เขาก็เริ่มสิเหลือปลายนิดเดียวแล้วครับนี่นะครับ เดี๋ยวไอ้ฟังซ้ายมือเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะ สำรวจน้ำไปเบื้องเรื่อยๆนะครับประมวลภาพไปพี่น้องเบื้องเรื่อยๆครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ เบื้องทางซ้ายไปน้ำครับแล้วก็ นี่นะครับน้ำมันก็ล้นมาถนนแล้วครับนี่นะครับ อันนี้ ฟังทางขวานี่ก็ตั้มเข่าก็ใกล้สิมิดน้ำแล้วครับ คันตกมาอีกก็จะล้นทางนี้เลยครับทางซ้ายนะก็ล้นมาทางขวานี่ก็จะ ถนนก็จะ ล้นเต็มไปด้วยน้ำครับนี่แหละครับฟังขวามือนี่ก็จะจมน้ำเหมือนกันครับ นี่แหละครับ ผมก็จะสำรวจน้ำไปเบื้องเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ขันพี่น้องเฝ้ากันลี่เอาครับ ขันพี่น้องอยากเบื้องธรรมชาติ สีแสนสวยงามก็ เบื้องไปเรื่อยๆครับผมก็จะ ท้ายสำรวจน้ำไปให้เบื้องเรื่อยๆครับนี่แหละครับน้ำมันก็ เพีย มันก็ขึ้นมาฮอดถนนพี่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เส้นทางจากบ้านบุ้งค้ามาบ้านแมดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ขันฟังทางขวานี่ก็ เขาก็เริ่มสิมิดน้ำแล้วครับ ขันฟังทางนี้โจมไปไหลไปก็เรียบร้อยเลยครับนี่แหละครับ ฟังทางซ้ายนี่แหละครับ พี่ครับ เอาครับไทยเห็น น้ำก็เป็นทะเลไปเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับ ไปครับไปชมต่อเลยครับ ทางนี้ก็สิล้นแล้วครับขันตกมาอีกนี่ก็ ล้นเลยครับฟังซ้ายมือนี่นะครับ ก็สิล้นไปทางขวาพุ่นละครับพอฟังพุ่นก็ เข่าก็ใกล้สิมิดน้ำแล้วครับฟังขวามือนะครับเขากำลังงามครับพี่น้องครับ เขากำลังม่านครับ ครับนี่แหละครับ บางช่วงก็ท่วมมาแล้วครับล้นมาแล้วครับ จังมองนี่ก็ทางโค้งครับพี่ทางอ่างเก็บน้ำกุดผือพี่ครับนี่แหละครับ เนี่ยก็ไหลลงมาแล้วครับนี่แหละครับ นี่แหละก็ท่วมมาแล้วครับล้นถนนไปแล้วครับ อีกว่าโดนคงคิดว่าฟังคุณก็ดีท่วมเหมือนกันครับนี่แหละครับ นี่แหละครับก็ได้ล้นถนนมาแล้วครับ ไปครับบางช่วงบางตอนอาจจะบังต้นไม้เด้อครับ แต่ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนครับ แต่ว่าได้เห็นทุกคนล่ะครับ ทางทางซ้ายก็เป็นทะเลไปแล้วครับพี่น้องครับพูดแล้วครับ น้ำสิล้นถนนกับปลากับบอนหลายอยู่ด้วยครับอยู่ในโฮมนี่ครับ เดี๋ยวไอ้ผมสิมาดักปลาอยู่ครับผมสั่งไอ้มุงลวดมาอยู่สิมาลองดักกุ้งดักปลาลองเบิ้งครับ ว่าซาดนี่สิได้หาปลาหาปูน้ำเขากินเป็นบ่ครับ ทีละครับน้ำอ่ะ กับเบิ้งเอาครับกับถนนเหลืออยู่นิดเดียวครับนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นคลองครับทางกุดผือ ครับมือเช้าก็เอาเขามาให้ สุนัขสองตัวกินนี่แหละครับคู่กันคู่แฝดนี่แหละครับยางน้ำทางนี่แหละครับ เพราะว่า ขน้ำท่วมมานี่บ่ฮู้ว่าแกสิไปอยู่ไสครับกาพูดแล้วครับอาจจะไปอยู่ในหมู่บ้านหมดแล้วครับ แต่ว่าคันหมู่บ้านไหนเห็นกะ จะสไลด์ตีไลขามันเด้อครับ เพราะชาติหน้าพี่น้องที่เป็นคือมันเด้ครับพี่น้องครับ เอาไปครับไปเบิ้งเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับ ฟังซ้ายฟังขวา ตอนนี้ผมก็อยู่แถวหนองสารดินครับ ปฏิภาณพี่น้องมาสำรวจน้ำครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับเมื่อคืนครับนี่นะครับน้ำมันก็เลยเพิ่มขึ้นดีครับ นี่นะครับฟังขวา ฟังซ้าย ตอนนี้ยังบ้านมีคนมาหาหนูเด้อครับตอนนี้ครับ เนี่ยครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปีนี้หนูสิหลายบ่ครับ อาจสิบ่มีก็ได้ครับเพราะว่า เนี่ยครับมันกำลังท่วมครับเพราะว่าเขามันมันมันกำลังม่านอยู่ครับหนูยังบ่ทันมีครับ เนี่ยครับ ก็ สิถึงถนนปูนแล้วครับสิล้นแล้วครับ นี่แหละครับ ทางขวาไปคือกันครับ บางช่วงก็ท่วมแล้วครับผมก็สิไทยเห็นเด้อครับบางช่วงบางตอน นี่แหละครับ ขวาขวาซ้ายก็เป็นทะเลไปเรียบร้อยแล้วครับยังจะถนนยังไม่ทันได้ท่วมครับ นี่แหละครับตามที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ อันนี้ใกล้ที่บรรจบกันอีกแล้วครับทางโค้งสะพานเชียงขวัญหนึ่งครับ นี่แหละครับเหลืออีกนิดเดียวครับนี่นะครับก็ที่ บรรจบกันพอดีเลย นี่ครับมีงูพร้อมธรรมชาติครับนี่นะครับ ไปครับนี่นะครับ ฟังทางซ้ายนี่ครับกะล้นมาหากันแล้วเนื้อนิดเดียวครับนี่นะครับถนนกะทิท่วม อันนี้ก็ มาหาสะพานเชียงขวัญหนึ่งพัฒนาหนึ่งครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมสิหยุดวันนี้ก่อนนะครับ เอาไปครับพี่น้องครับไปสำรวจน้ำต่อครับ ครับวันนี้กับวันที่แปด ตุลาคมหกหกวันอาทิตย์ครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี่ครับนี่นะครับ พี่ละครับน้ำ เบิ้งเอาครับพี่น้องครับ ซ้ายมือก็เป็นทะเลไปแล้วครับ พี่ครับปลาลูกคอก ปลาลูกคอกกับมี่ครับ นี่ครับงูครับนี่แหละ นี่แหละครับงูกับแล่นไปอยู่นี่ครับก็ ปล่อยไปเป็นธรรมชาติครับพี่น้องครับเท่ากับจะจะไปนั่นมันเฮ็ดมัน ครับ ไปครับ ไปชมต่อ แต่ว่าปีนี้อาจจะไม่มีหนูหรอกครับเบื้องส่งครับเพราะว่า เขายังบ่ทันได้เกี่ยวครับ เพราะว่าเขากำลังม่านอยู่ครับเพราะว่ายังบ่ทันมีหนูครับ เพราะว่าขันมีหนูกะ คนก็คือจังสีมาแล้วครับเห็นแล้วครับ ซ้ายมือก็สิฟาร์มปลาลุงน้อยคือเก่าครับนี่แหละครับ เพิ่นก็ขนของขึ้นบ้านหมดแล้วครับนี่แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าฝนมันก็ครึมฟ้าครึมฝนมาอีกอยู่ครับนี่ครับ มันก็สิตกลงมาอีก ถ้าตกลงมาอีกก็สิล้นถนนมาพี่ละครับเดี๋ยวก็เห็นน้ำครับ บางช่วงบางตอนก็ล้นถนนท่วมมาแล้วครับ ผมก็สิท้ายสำรวจน้ำให้พี่น้องเบิ้งยุ่งสี่เด้อครับ นี่นะครับหนองบัวก็ หนองบัวแดงที่มาท้ายกับนี่นะครับ ฟังทางขวาเนี่ยครับ อันนี้ฟังทางซ้ายครับทางเขาฟาร์มป่าลุงน้อย นี่แหละครับ นี่แหละครับเรือเพิ่น ปูนหุ่นฟาร์มเพิ่นครับ ไปครับ ผมก็จะสำรวจพุ่นละครับเข้าไปฮอด สะพานพุ่นละครับตีนสะพานเราบ้านแมดพุ่นละครับ ผู้ใดมักหลงไหลธรรมชาติกะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องครับกะเบิ้งให้น้ำแน่มุลละครับผู้ใดบ่มักกะผ่านไปครับ หรือว่าผู้ใดสิสนับสนุนกะ ทักเข้ามาได้ครับสิสนับสนุนก็ได้บ่บ่มีปัญหาครับได้คือกันครับ พี่ครับเดี๋ยวผมสิพา ไปเบิ้งเฮี้ยนหลังน้อยเฮาครับผู้ละน้ำก็ขึ้นฮอด เฮี้ยนเรียบร้อยแล้วครับผู้ละครับ เฮี้ยนหลังน้อยเฮาครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ผู้ละครับก็ท่วมขึ้นไปแล้วแล้วครับบ่มีหมองนั่งแล้วครับ ผู้ละครับ อันนี้เพิ่นนี่ มาเฮ็ดแล้วดักกุ้งดักปลาครับนี่แหละครับ ผู้ละครับก็โจมขึ้นไปแล้วครับบ่รอดแล้วครับ เฮียนหลังน้อยเฮา ไปครับไปต่อเลย เดี๋ยวผมจะหยุดไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปต่อไอ้หม่องสะพานติดกับบ้านแมดครับ